ดาวผุดฮิตระยิบแวววาวดาวมาเป็นเพื่อนเราอุ่นใจ ฮู้ฮู้ฮู้ตาโตเพื่อนใคร
หืมนั่นเพื่อนเธอหรือว่าเพื่อนฉันน่ะ
ไก่กับลามาแมวเป่าปี มารวมกันตีกลองร้องเพลงและดาวลายทางกระต่ายเก่งเก่งรวมบรรเลงในสุนนิทาน อยู่ใต้หลังคาพวกเราเบิกบานมาร้องบริงบริงอาดาดา อยู่ด้วยกันทุกวันเวลา ที่ใต้หลังคาฟ้ามีดาว อยู่ใต้หลังคาพวกเราเบิกบานมาร้องบริงบริงอาดาดา อยู่ด้วยกันทุกวันเวลา ที่ใต้หลังคาฟ้ามีดาว ทุกวันเวลา ที่ใต้หลังคาฟ้ามีดาว ใต้หลังคาฟ้ามีดาวบลิงบลิงบลิง
อาจารย์แทบบา
กรวยกรอกน้ำ กระดาษหนังสือพิมพ์ ดอกไม้ ถังพลาสติก และถุงมือข้างหนึ่ง ทั้งหมดนี้อยู่ในนิทานที่จะเล่าต่อไปนี้ค่ะ
นี่คือกรวยค่ะ มีไว้กรอกของเหลวจากภาชนะชนิดหนึ่งไปสู่ภาชนะที่ปากแคบ อย่างเช่นขวดค่ะ แบบนี้นะคะ ของเหลวเหล่านี้ก็จะไม่หกเลอะเทอะค่ะ แล้วก็ของที่วางอยู่ตรงนี้ดูเหมือนเป็นสิ่งไม่มีค่า แต่มันก็ไม่ได้ถูกทิ้งเป็นขยะนะคะ เอ๊ะ แล้วเอามาทำอะไรได้บ้างนะ พี่ดวงดาวก็สงสัยเหมือนกันค่ะ ต้องไปดูในนิทานเรื่องนี้
โป๊ะโป๊ะไป ไป เล่นนอกว่า
เริ่มเรื่องจากหมีตัวนี้นะคะ เขาเดินเล่นหาอะไรทำหลังอาหาร
ไปลูกไป
ดีดาดีดำดำดีดาดีดำทำอะไรดีล่ะอืม
เจ้าหมีเดินมาเรื่อยๆ มันพบ เออ หึ อะไรเนี่ย ไม่มีกลิ่น รูปร่างแปลกๆ เจ้าหมีเก็บไป มันจะเอาไปทำอะไรล่ะ อ๋อ เห็นไหมคะ
หมวกใบเล็ก หมวกใบเล็ก ไม่ใช่ของเด็กเป็นของหมีตัวใหญ่ หมวกของฉันน่ารักทันสมัย เห็นเข้าใครๆก็อยากได้ทุกคนอะดำดีดำอะดำดีดำ
โอ้ยไป
อืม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 
ว้าวพี่หมีอะไรอยู่บนหัวน่ะ
หมวกไง
อ้า อยากได้มั่งอ่ะพี่ซื้อที่ไหน
ฉันเก็บได้ ลองไปหาดูอาจมีอย่างอื่นอีก
เจ้ากระต่ายอยากได้หมวกบ้าง เดินไปก็สอดส่ายสายตาหา โอ๊ะ อะไรกลิ้งหลุนหลุนมา หยุดตรงกระต่ายพอดี
ชอุ้ยเอ๊ะอ่าเอ้ยเข้าท่าเข้าท่า เย้ ฉันมีหมวกแล้วหมวกของฉันหมวกของฉันเอาไว้กันแดดฝนลมหนาวหมวกทรงสูงครอบหูยาวๆน้ำหนักเบาเข้าท่าเข้าที่ สวัสดีกระต่ายอ้าว อะไรบนหัว หมวกไง เออ สวยดีแดดร้อนอย่างนี้ฉันก็อยากมีหมวกบ้างจังเธอได้จากไหนอ่ะ
กระต่ายบอกหนู หนูเลยไปที่เนินเขาเพื่อหาหมวกบ้าง หนูไปหาหมวกบ้าง แต่ที่นั่นไม่มีถังอีกใบ วิว แปะ กระดาษหนังสือพิมพ์ปลิวมาปะหน้าหนูพอดีเลย
หมวกของฉันหมวกของหนูทำจากกระดาษเบาสบายน่าดูสวมใส่เดินเล่นกรีดกรายอย่างหรูหมวกเชิดชูให้หนูหล่อดี
เจ้าหนูมีฝีมือไม่น้อย มันเอากระดาษหนังสือพิม ไปพับเป็นหมวก ดูดีเชียว จนเจ้าลิงเห็นเข้าก็อยากได้มั่ง ลิงไม่เจอหนังสือพิมพ์ แต่เจอกะลามะพร้าว สวมใส่เป็นหมวกได้เหมือนกัน ใครๆก็อยากได้หมวก นกทำหมวกจากกิ่งไม้และใบไม้ วัสดุธรรมชาติ สวมแล้วเย็นสบาย ส่วนกบทำหมวกจากของที่ไม่ใช้แล้ว ถุงมือหนึ่งข้าง ถ้ากบซักผ้าเป็นก็คงซักถุงมือให้สะอาดกว่านี้ นิทานเรื่องนี้ไม่มีเรื่องราวอะไรมาก นอกจากสัตว์ต่างๆเขาทำหมวกกันเอง จากความคิดสร้างสรรค์และวัสดุที่หาได้ค่ะ
เด็กๆ คงเคยทำของใช้จากสิ่งของต่างๆ เองใช่ไหมคะ หน้าร้อนนี้ถ้าแสงอาทิตย์ร้อนแรงนัก อย่าลืมสวมหมวกนะคะ จะทำจากอะไรก็ตามใจน้องๆเลยค่ะ
พี่ซ้ำอีกแล้วนะเพลงเนี้ย
แดดอ่อนๆยามเช้าเรามาก้าวเข้าสู่วันใหม่ หัวเราะรื่นเริงสดชื่นหัวใจมองไปฟ้าใสสวยงาม สายลมโชยมาชื่นใจหมู่ดอกไม้ยิ้มแย้มเริงราพลิ้วไหวโบกสะบัดทักทายไปมาเมฆลอยบนฟ้าน่าชม มีหลายรูปทรงหลากสีสันธรรมชาติสร้างมา แปลกจริงมันช่างสะดุดตาธรรมชาติให้มาเป็นภาพพื้นใหญ่ ชื่นชมเรียนรู้คู่กัน เธอฉันเรียนรู้กันได้ ก้าวเดินสิก้าวออกไปยิ้มรับวันใหม่ก้าวไปด้วยกัน แดดอ่อนๆยามเช้าเรามาก้าวเข้าสู่วันใหม่ หัวเราะรื่นเริงสดชื่นหัวใจมองไปฟ้าใสสวยงาม สายลมโชยมาชื่นใจหมู่ดอกไม้ยิ้มแย้มเริงราพลิ้วไหวโบกสะบัดทักทายไปมาเมฆลอยบนฟ้าน่าชม มีหลายรูปทรงหลากสีสันธรรมชาติสร้างมา แปลกจริงมันช่างสะดุดตาธรรมชาติให้มาเป็นภาพพื้นใหญ่ ชื่นชมเรียนรู้คู่กัน เธอฉันเรียนรู้กันได้ ก้าวเดินสิก้าวออกไปยิ้มรับวันใหม่ก้าวไปด้วยกัน มีแสงไปแล้วจริงๆมีดวงอาทิตย์ที่นี่แล้ว ดวงตะวันลอยเคลื่อนไป ดวงจันทร์ลอยเข้ามา ผ้าห่มก็เตรียมลงซบกาย คอยต้อนรับเธอเข้านอน เอนตัวลง เอนตัวลงดวงดาวคอยอยู่ไกลๆ เอนพักผ่อนกายเอ่ยคำลา ลุงอัศวินปกป้องภัยให้เรา